เป้ อารักษ์ทนไม่ไหวหลังชาวโซเชียลถล่มปมไม่กักตัว 14 วัน จากกรณีที่ดาราหนุ่มแมทธิวดีนได้ออกมาประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าหนุ่มแมทธิวได้ติดโควิดแล้ว ซึ่งข่าวนี้ส่งผลให้บรรดาแฟนคลับและเพื่อนดาราช็อกไปตามๆกัน เหล่าบรรดาดาราที่ได้ใกล้ชิดกับหนุ่มแมทธิวก็ต่างพากันไปตรวจหาโควิดกันเป็นจำนวนมากล่าสุดหนุ่มเป้ อารักษ์คือหนึ่งในดาราที่ได้ใกล้ชิดกับหนุ่มแมทธิวได้เข้าไปตรวจหาโควิดผลตรวจออกมาพบว่าไม่ได้เป็นคุณหมอจึงสั่งให้กลับบ้านได้โดยที่ไม่ได้กักตัว โดยในครั้งนี้บรรดาชาวโซเชียลและคนที่พบเห็นต่างก็ยังไม่รู้ว่าหนุ่มเป้นั้นคุณหมอสามารถให้ชีวิตปกติได้โดยไม่ต้องกักตัว 14 วันเหมือนคนอื่นๆแค่แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยไว้ตลอดแต่งานนี้กลับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวโซเชียลเป็นจำนวนมาก ทางด้านหนุ่มเป้ทนไม่ไหวจึงต้องรีบออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าสวัสดีครับผมไปตรวจโควิด -19 ที่โรงพยาบาลจุฬามาวันที่ 13 มีนาคมหมอบอกว่าหากพบพี่แมทธิววันที่ 16 กุมภาพันธ์ถือว่าเลยระยะเสี่ยงแล้วครับผมแล้วในใบจากโรงพยาบาลก็ติ๊กอยู่ว่าไม่มีอาการเสี่ยงใดๆไม่ต้องกักตัวผมถามต่อละเอียดว่าหากไปยิมล่าสุด 11 มีนาคมต้องกักตัวไหมหมอบอกว่าไม่ต้องครับเพราะไม่ได้เจอผู้ติดโควิดไปไหนมาไหนผมก็ใส่แมสตลอดนะครับแต่ตอนกินข้าวผมไม่ได้ใส่ครับขอโทษทุกท่านที่ทำให้เข้าใจผิดนะครับแต่ผมซีเรียสกับเรื่องนี้นะครับผมรีบไปตรวจตั้งแต่วันแรกที่รู้เรื่องและพร้อมกักตัวแต่ผลออกมาว่าไม่ต้องตามคำสั่งแพทย์ผมได้ถามหมอที่รู้จักอย่างละเอียดเพิ่มอีก2ท่านด้วยผลออกมาแบบเดียวกันครับทั้งนี้ทั้งนั้นหากผมมีอาการเสี่ยงหรือพบผู้ป่วยผมจะกักตัวแน่นอนครับผมก็ขอใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังครับผมขอบคุณทุกคำติเตียนนะครับขอให้ครอบครัวพี่แมทธิวลิเดียและผู้ติดเชื้อทุกคนหายไวๆครับเรียกได้ว่าหนุ่มเป้ อารักษ์ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่รับผิดชอบต่อสังคมซึ่งได้ไปตรวจหาโควิดแล้วแต่ไม่พบไม่มีความเสี่ยงต่อการกักตัวจ้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามวาไรตี้ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ